ทางบริษัทเขาค่อนข้าง professional มากๆ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เราสามารถขายบ้านได้รวดเร็ว ได้รับเงินครบถ้วนตามจำนวนที่เขาตกลงกับเราไว้อะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้นนะคะ ขายบ้านกับทางบริษัท Bangkok Asset นะคะ ขายกับเซลล์ชื่อคุณตูนค่ะ ที่หมู่บ้านสหกรณ์การบินไทยค่ะ ก็ปกติมีบ้านสองหลังอะค่ะ แล้วก็หลังปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่มีคนอยู่แล้ว มันเก่าแล้วก็ทรุดโทรมากๆ ก็เลยอยากจะขายบ้านนะคะ เคยขายเองค่ะ เคยขายเองมาก่อน ก็น่าจะติดปัญหาเกี่ยวกับทางคนซื้อค่ะ เวลาเขาติดต่อมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปดำเนินการเกี่ยวกับทางธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางทีอาจจะกู้ไม่ผ่านค่ะ ก็เลยทำให้ยังไม่ได้ขาย ก็รู้สึกว่าทางบริษัทเขาน่าเชื่อถืออะค่ะ ก็ตอนที่เขาเข้ามาติดต่อนะคะ ก็เราก็เข้าไปดูโปรไฟล์เขาในใน Facebook ในเว็บของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ประจวบกับว่าทางบริษัทเขาเนี่ยมีการมาซื้อบ้านอยู่ที่หมู่บ้านที่เราอยู่อะค่ะ แล้วก็แป๊บเดียวอะค่ะ ก็คือมีคนมีคนซื้อไปเลย คิดว่าถ้าเกิดว่าฝากขายกับทางบริษัทก็น่าจะขายได้ได้เร็วอะค่ะ เขาก็คอยแนะนำเราในเรื่องเอกสารในการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาหาผู้ซื้อมาให้เราได้รวดเร็วมากๆ ถ้าเกิดว่าเขารีโนเวทบ้านให้เราแล้วบ้านจากที่สภาพมันเก่าทรุดโทรมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูใหม่ขึ้น คนซื้อเห็นก็รู้สึกว่าอยากจะซื้อมากกว่าบ้านที่แบบเก่าๆ ส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดประสบการณ์กับทางบริษัท อันนี้ก็คือแตกต่างเลย เพราะว่าทางบริษัทเขาค่อนข้างเป็นมืออาชีพ professional มากๆ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เราสามารถขายบ้านได้รวดเร็ว แล้วก็ได้รับเงินครบถ้วนตามจำนวนที่เขาตกลงกับเราไว้อะค่ะ ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่ขายบ้านกับทาง Bangkok Asset ก็คือว่าที่เห็นชัดๆเลยก็คือเราขายบ้านได้รวดเร็วมาก คือเราประกาศขายแล้วก็ให้ทางบริษัทเขาดำเนินการเนี่ยไม่ถึงสองเดือนเลยมั้งคะก็คือขายบ้านได้แล้ว คือบ้านยังรีโนเวทไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำก็คือขายได้แล้ว คือเร็วมากๆเร็วจนแบบทางเราก็ยังตกใจเลยว่าแบบทำไมขายเร็วขนาดนี้อะค่ะ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกดีที่เราเลือกใช้บริษัทนี้ค่ะ ทางปุ้นเนี่ยติดต่อกับทางคุณตูนนะคะที่เป็นเซลล์ให้ก็ทางคุณตูนก็คือดูแลเราดีมากๆเวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านเอกสารหรือว่าข้อมูลอะไรเนี่ยคุณตูนเขาก็ประสานงานให้เราแบบเต็มที่เลยรู้ว่าแบบเขาตั้งใจประสานงานให้เรามากๆเลยก็ประทับใจมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราขายบ้านได้เร็วมากๆตรงนี้ก็ขอขอบคุณคุณตูนมากๆเลยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ